โอ้ย สดใสดีว่าเช้านี้ ฮะ อะไรน่ะ เอ๊ะ นี่มันยาบ้าหรือเปล่าวะ เออนี่ยาบ้านี่หว่า
แม่ ขอตังค์หน่อยครับผมจะไปซื้อยาบ้า
แม่ไม่มีตังค์แล้วลูก
โอ้ ให้ทำให้ผมเกิดมารับผิดชอบผมไม่ได้ ขอตังค์นิดหน่อยก็ไม่ให้ ไปมึงต้องอยู่กับกู
เออ ถ้าเราเสพมันแล้วถ้าเราเป็นอย่างนั้น เราก็ไม่น่าจะเสพมันจะดีกว่า นะ ไม่ต้องอยู่กับกู